ในค่ำคืนที่ท้องทะเลปั่นป่วน ลมพายุแผดร้องราวกับเสียงคำรามของอสูร คลื่นยักษ์ถาโถมกระแทกหินผา และสายฟ้าผ่าลงกลางมหาสมุทร เผยให้เห็นเทพผู้ครองห้วงน้ำ ดวงตาเปล่งประกายเย็นเยียบ แผ่รัศมีแห่งพลังที่สั่นสะเทือนผืนน้ำทั้งมหาสมุทร ใต้คลื่นลึกลงไป คืออาณาจักรบาดาล ปราสาทหินปะการังเคยเปล่งประกายด้วยแสงเรืองรอง แต่บัดนี้ถูกเงามืดกัดกิน เตือนภัยสิ่งที่กำลังจะตื่นขึ้น อสูรน้ำมหึมาพุ่งทะลักขึ้นมา ร่างกายปกคลุมด้วยเงามืด มันแผดเสียงก้องจนผืนน้ำสั่นสะเทือน ดวงตาสีแดงฉายประกายกระหายจะโค่นล้มบัลลังก์แห่งมหาสมุทร เทพทะเลยกตรีศูลขึ้นสูง พลังคลื่นและสายฟ้ารวมตัวเป็นเกลียวพลังศักดิ์สิทธิ์ แสงนั้นสาดส่องกลางความมืด ราวกับจะยับยั้งทุกสิ่งที่กำลังจะกลืนกินห้วงน้ำ เสียงคำรามจากอสูรดังปะทะกับเสียงคำร่ายมนตรา คลื่นกระแทกกันเป็นระลอกสูงล้ำท้องฟ้า ศึกอันดุเดือดระเบิดกลางสมรภูมิใต้สมุทร น้ำวนกลายเป็นดาบสายธาร ฟ้าผ่าแยกคลื่นเป็นกำแพง อสูรน้ำมหึมาพุ่งชนเทพทะเล ตรีศูลฟาดฟันกอบประกายแสง